สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันนี้นะคะมีดาราหน้าใหม่แจ้งเกิดไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าใหม่มาเก่าก็ต้องไป แต่ค่ะแต่ก็ยังมีเห็นอีกหลายคนเลยนะคะ ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาแบบอยู่ยงคงกระพันมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า จะพาไปถามเคล็ดลับในการทำงานว่าทำยังไงถึงมีคนอยากจะร่วมงานกับเขาอยู่เรื่อยๆได้ขนาดนี้ เพราะในยุคนี้ดาราหน้าใหม่แจ้งเกิดกันเยอะเหลือเกิน แถมยังหน้าตาสวยหล่อกันทั้งนั้น เรียกว่าถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แน่นอนว่าผู้จัดละครล้วนแต่จะอยากใช้บริการเด็กหน้าใหม่ไซกิ๊กมาร่วมงานด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ในทางกลับกันดาราที่ทำงานในวงการมานานหลายคนก็ยังคงมีที่ยืน เพราะผู้จัดอยากจะดึงตัวเขาไปร่วมงานตลอด อย่างนางเอกบาร์บี้ขวัญอุสามณี คนนี้ก็เริ่มทำงานในวงการมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบนะคะ จนตอนนี้อายุ 27 แล้ว แต่ก็ยังมีผลงานต่อเนื่อง น้องขวัญเผยเคล็ดลับให้ฟังค่ะว่าหลักการทำงานของเธอไม่มีอะไรมาก แค่ทำตัวดีและไม่เสแสร้งแค่นี้คนอื่นก็อยากจะร่วมงานด้วยละ
ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหนก็ขอให้เป็นคนดีแล้วกันค่ะ การเป็นคนดีคือมันการครอบคลุมทุกอย่างเลยนะ การที่เราต้องแบบ รู้จักคำว่ากตัญญูผู้ใหญ่คนไหนที่เคยเมตตาเราเคยเชื่อในผลงานเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการจดจำใน บุญคุณของท่านนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสแสร้งการที่เราเป็นคนดีด้วยจิตใจจริงๆเราจะไม่เหนื่อยและเราจะไม่มีคำว่าโดนคำว่าเกลียดย้อนหลัง
ด้านหนุ่มมาดอบอุ่นก้องสหรัฐบอกว่าที่มีคนอยากร่วมงานกับเขาอยู่เรื่อยๆ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีจุดยืนที่ชัดเจนก็คือเป็นตัวเองให้มากที่สุดและต้องคิดดีทำดีด้วยค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรมากนะผมว่าเราดำเนินชีวิตไปก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ คิดดีคิดบวกผมเชื่อว่าการคนเราคิดดีทำดี มันก็เท่ากับได้ดี อาจจะเป็นเพราะผมอาจจะเป็นคนง่ายๆมั้งครับก็ทำงานกับใครก็ง่ายๆเราก็ไม่มีอะไรเรื่องเยอะก็สบายๆเขาก็เลย ทำงานกับผมแล้วมันง่ายดีสบายๆ
ขณะที่นักแสดงหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานถึง 12 ปีบอกว่าเสน่ห์ในการทำงานของเขาที่ผูกใจผู้จัดหรือทีมงานจนมีงานตลอด น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนทุ่มเทเต็มที่และพยายามทำทุกงานให้ออกมาดีที่สุด
หลักๆของผมเลยคือความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเน้นในเรื่องของคุณภาพงานให้ดีเพื่อเป็นการตอบโจทย์นะครับอย่างถ้าเป็นละครเนี่ยก็ตอบโจทย์ของทาง ตัวของ character ตัวละครบทละครแล้วก็ทางผู้จัดผู้กำกับนะครับแล้วก็ถ้าเป็นของอย่างงานอีเวนต์งานพิธีกรเนี่ยก็ตอบโจทย์ของลูกค้าเรารับมาแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับผู้จัดเนี่ย ไว้วางใจให้เราแล้วเนี่ยเราต้องดูแลอย่างเต็มที่ผมจะเน้นเรื่องนี้มากๆครับ
เรื่องความเก่งกาจนี่นะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีในตัวอยู่แล้วแหละ ถึงแม้วันนี้ยังเก่งไม่มากฝึกๆไปเดี๋ยวก็เก่งมากได้ แต่การเป็นคนที่มีวินัยและนิสัยดีอันนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวดึงดูดคนให้เขาอยากจะร่วมงานกับเราอะค่ะ